เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับต้อนรับเข้าสู่เกม Total War Rome 2 DLC Wrath of Sparta ตอนที่ 3 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาต่อกันนะฮะ ซึ่งนี่ครับนี่เลย เราเดินทัพมาถึงแล้วคุณผู้ชมฮะ ปรากฏว่าเจอเหตุการณ์ 2 อย่างสำคัญนะครับ นั่นคือทางฝั่งซ้ายมือคอไคล่าเนี่ยเริ่มสร้างกองทัพใหม่ขึ้นมาแล้ว ส่วนฝั่งขวามือนะครับนี่เลย คือ <laughs> เขากำลังปิดล้อมกันอยู่เป็นการต่อสู้ระหว่างทางมาซิโดเนีย และก็ตัวอีพิลอสนะครับผม ก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งที่ถูกปิดล้อมเนี่ยได้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เพราะว่าไม่ได้มีใครคอยเฝ้าเมืองอยู่ด้วยนะฮะ แต่ถามว่าถ้าเราแจมสงครามในครั้งนี้ เราจะมีส่วนได้เสียอะไรเขาบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ต้องตอบตามตรงเลยว่าไม่มี เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับเราเลยแม้แต่น้อยนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องปล่อยผ่านไป แล้วก็เดินเรือขึ้นมาทางฝั่งซ้ายดีกว่านะครับ
Ready for orders.
นี่เลย
Moving out!
เอาละถึงแล้วก็ใน turn นี้ก็น่าจะไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วแหละนะครับ อาจจะต้องสร้างสิ่งปลูกสร้างเพิ่มสักหนึ่งที่ แล้วก็กด End turn เลยดีกว่านะครับ คือใช้เวลาประมาณ 9 turn ในการเดินทางขึ้นไปข้างบนนะครับ นานแบบนานมากเลยนะ แต่นั่นแหละครับคือสงคราม <laughs> มันต้องอาศัยระยะเวลานะครับ ใช่ว่าจะสามารถวาร์ปทะลุมิติได้ ตอนนี้คือทางตัวเอเธนเหมือนถูกปิดล้อมนี่หว่าใช่ปะ มีสัญญา สงบศึกมานะ
Athena gives wisdom and Ares gives strength.
ครับผมจะรับ ไว้ก็แล้วกัน เขาขอมาตั้งแต่ตอนที่ 1 แล้วถ้าคุณผู้ชมจำได้ อันนี้ขอเป็น
Magnificence and greatness always come at a price,
สัญญา ไม่คุกคามนะครับ ผมขอ ปฏิเสธดีกว่า
and our price must of necessity.
เพราะว่าผมมีแผนจะคุกคามพี่แกอยู่ครับ <laughs> ตรงๆเลยใช่ ส่วนที่นี่ผมจะเอานาการทูตเนี่ย ตอนแรกว่าจะไปทำการปลุกระดม แต่คิดว่าเสถียรภาพของเมืองมันเนี่ยอาจจะสูงเกินไปนะครับ คงจะใช้เวลาน่าดูเลย ก็เลยเดี๋ยวขึ้นไป มาซิดอนดีกว่านะครับ เพราะว่าเมืองนี้เนี่ยมันกำลังถูกตีอยู่ใช่ไหม แล้วถ้ามันความพอใจลบถึง100เนี่ยกบฏก็จะเกิดนะครับ เราก็จะไปปลุกปั่นแล้วก็แอบเคเมืองได้ง่ายๆด้วยคุณผู้ชม <laughs> ต้องลองดูก่อนว่าจะ work ไหมแผนปลุกปั่นครั้งนี้นะครับ ส่วนทัพเราที่นี่ยังไงซ้ามาขยับกองทัพอยู่ใกล้ๆกันก่อนดีกว่า
Ready for orders.
ณชายแดนซ่อนไว้ในป่านะครับ 2 กองเลย โอเค ส่วนที่บ้านนะครับ ที่บ้านตอนนี้นะเมืองหลวงสปาร์ตาเราเนี่ย ผมก็พยายามสร้างกองทัพใหม่ที่ได้สร้าง barrack เสร็จจากตอนที่แล้วนะครับ นี่เลย เอาไว้มาให้เต็มสูบนะฮะ เรามีเงินมากพอก็สร้างได้นะครับ มาที่ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ผมจะขยับขึ้นไปหน่อยนึง หาทางลงยังไม่ค่อยได้นะครับ ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าอาจต้องใช้องศาหน่อย ถ้าเราพรวดเข้าไปใส่ตัวท่าเรือเลยเนี่ย อาจจะส่งผลเสีย เพราะว่าเขาจะป้องกันอย่างขันแข็งมากนะฮะ ผมไม่ค่อยอยากจะเข้าพรวดไง ถ้าเข้าพรวดเนี่ย มันอาจจะทำให้เราตัดสินใจอะไรไม่ค่อยทันนะครับ อีกอย่างในทหารหมู่บ้านเนี่ย ก็จะมาช่วยปกป้องด้วย ทหารที่ส่งไปเป็นแค่เพรีโออีโคย มันไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วนะครับ เอาไปสู้ก็ น่าจะไม่ไหวแต่ข่าวดีคือนี่ มันส่งกองเรือมาไล่เรือเพื่อนเรานะครับ อันนี้เส้นทางการค้าเนี่ยหายไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเพื่อนแตกนะฮะอีพิลอสไปซะแล้วคุณผู้ชมครับ วิจัยใหม่เสร็จสมบูรณ์ครับ สายต่อไปคือสายกัน corrupt อีก 4% อันนี้ พวกลัทธิเฮเลนนะครับ ความสวยงามมาแล้ว ส่งผลให้น้ำหนักทางอารยธรรมเนี่ยมูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นไป 10% นะครับ ในเมื่อปล่อยเมืองว่างครับ เราก็จะลงเลยแล้วกัน ปล่อยคนจู่โจมครับ ได้มาแบบสบายๆเลย โอ้โห มีแค่ชาวบ้านที่จับอาวุธมาต่อสู้กับเราเท่านั้นเองคุณผู้ชมฮะ ได้มาแล้วครับที่นี่ แล้วก็อยู่เฝ้าไปก่อนเพราะว่า <laughs> มันน่าจะลุกฮือมาใส่เราเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ทางที่ดีเนี่ยอาจจะต้องเว้นภาษีไปก่อนนะครับณเมืองนี้ ความพอใจได้ขึ้นไวๆหน่อยนะครับต่อมาถามว่าเรือเอาไงต่อดี เราก็ไปปราบเลยไหมล่ะก่อนที่มันจะสร้างปัญหาให้กับเรานะครับ จู่โจมเลย โอ้โห คือสูสีมากนะเนี่ย <laughs> ก็ ไม่ค่อยมั่นใจแต่ก็ต้องสู้ดูแล้วกันครับ จัดไปศึกนี้ แผนการคร่าวๆคือการควานหาเรือแม่ทัพมันแล้วก็จมมันซะ ส่วนอย่างเป็นทางการเนี่ยก็คงจะต้องกำจัดกองเรือประจันบานมันก่อน เพราะว่าน่าสร้างปัญหามากเลยครับ มันคือเรือรบไง ไม่ใช่เรือขนส่งคนก็ปัญหาแน่นอนนะครับ เอาละกอง1จัดแล้วกอง2ตามมาติดๆนะครับ Start Battle ได้เลย ด้านขวาเรือประจันบานมาแล้วกอง2ไปรับมือหน่อยไปเร็วเข้า let's go
Enemy reinforcements approaching.
Enemy reinforcement approaching แล้วนะนั่นคือมันปรากฏตัวนะเส้นขอบฟ้าแล้วนะครับ <laughs> นั่น โอ้โหคือ อันตรายมาแล้วนะครับ และนี่คือบรรยากาศในการเดินเรือของเกมนี้บอกเลยว่า ซึมซับแบบโบราณสุดๆนะครับ ซึ่งเกม Total War สมัยใหม่เนี่ยไม่มีแบบนี้แล้วนะ Naval Battle หายไปจาก Total War แล้วครับผม มีแค่ภาคเก่าๆเท่านั้นนะอย่างเจ๋งสปาร์ตาอาฮูมันจะมีเสียงอาฮูอาฮูอยู่นั่นคือบริเวณใต้ท้องเรือนะครับฝีพายกำลังพายอยู่คุณผู้ชมฮะ เราอยู่ใกล้มากเกินไปแล้วนี่หว่างั้นแบบนี้ก็ จับคู่สู้1 ต่อ 1 เอาเลย ชนด้วยแรงกระแทกแบบบ้าคลั่งเข้าไปนะครับลำซ้ายมี1ลำเหรองั้นก็2 ต่อ 1 แสดงแสนยานุภาพหน่อยครับจัดมันเข้าไป ตรงนี้น่าจะเป็นจุดปะทะหลักครับผมว่านะ โอ้ยคือถ้ามันชนเอียงได้เนี่ยก็คงจะเอียงจมไปแล้วนะครับ ยังมีอยู่นี่ โอ้โห และนี่อีกครับ เรือแม่ทัพ โอ้ย หายเลย เป็นที่มาของคำว่าเรือแตกนะครับกะลาสีเป็นอาหารปลาแล้วในที่สุดนะฮะ โห แล้วตรงนี้ยังเหลืออยู่งั้นเหรอเนี่ยอ้าวงั้นก็อย่ารอช้าสิครับวาดแนวใหม่เพื่อชนมันเลย แม่ทัพตายเพราะว่า2ต่อ1ใช่ไหม1-1เนี่ยอาจจะเอาลงยากหน่อยนะครับ กองหนึ่งตามมาได้ไหมมารอ support หน่อยดีกว่านะครับอาจจะมีโอกาสในการหวนกลับมาแล้วถล่มมันก็ได้ ลองดูนะ อันนี้ยังไม่สะอาดพอเราต้องรอให้มันสะอาดกว่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ต่อไปคือใจกลางของกองเรือขนส่งคนตรงกลางมีแม่ทัพอยู่นะครับ แต่แป๊บหนึ่งนะมันมีอารักขาอย่างดีมากเลยอ่ะกอง2จะแถวขึ้นมาใหม่นะ จะแถวใหม่ ทีนี้ภารกิจต่อไปคือของกองหนึ่งนะครับ1-1เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันรับความเสียหายมากพอแล้วนะฮะ อัดมันได้เลยครับ โหแต่มันไปไกลแล้วก็ลึกมากเลยวะเนี่ยเราจะไปทันหรือเปล่า ลองตามดูก่อนแล้วกันครับทหารมา มันปาหอกใส่กองเรือขวาเรานะครับแต่เราก็จะแก้แค้นให้ด้วยสิ่งนี้ โอ้ แตกไหม ลักษณะเหมือนจะไม่รอดนะครับนั่นคือจมไปแล้วครับผมนี่กะลาสีกระโดดออกนั่นเป็นสัญลักษณ์ของการจมครับเยี่ยม perfect สำเร็จลุล่วง ไปต่อเลยเพื่อนลำต่อไป ได้ไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ได้นะครับเพราะว่ามันแค่เฉียดเฉยๆ น่าเสียดาย เอาล่ะกองสองนายจัดแถวเสร็จแล้วใช่หรือไม่ถ้าเสร็จแล้วแล้วก็เตรียมตัวชนต่อเลยครับถูกใจใครก็จัดมันได้เลย กองเรือต้องอย่าให้กองเรือเราอยู่เฉยนะครับเพราะว่าถ้าอยู่เฉยเนี่ยมันจะสามารถโดดขึ้นเรือเราได้ไงเราต้องคอยขยับอย่างบ้าคลั่งเหมือนกันนะครับตรงกลางนี่มันอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวนะ บังอาจมาก ยิงเกาทันใส่ข้า กันเอาไว้ อีกหนึ่งลำจะมาได้ไม่ช้าแล้วรับไปซะแรงกระแทกนี้ ฮ่า โดดซิโดดซิ โดดหนีมาเลย เป็นอาหารฉลามต่อไปนะสองลำครับหนีออกมาก่อนหาทางรอดให้ได้ที่เหลือนี่หนึ่งลำ องศาใกล้เกินไปครับไม่สามารถชาร์จได้กองหนึ่งถอนกำลัง กองสอง standby เราอยู่แล้วนะครับสามารถโจมได้สองลำด้วยนั่นคือเรื่องดีต่อมาเน้นกองธนูก่อนนะ ธนูคืออยู่ลึกมากเลยวะเนี่ย งั้นใส่กองดาบได้ก็ใส่กองดาบครับสองลำคือใส่ธนู go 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 ต้องบังคับให้ทันพร้อมพูดด้วยนี่เป็นงานหนักสำหรับผมหน่อยนะเนี่ย ได้หางเสือกับกลางลำ <laughs> ไม่ไหวครับโดดหนีเช่นกัน <laughs> เดี๋ยวนะด้านขวา ชนหางเสือมันแล้วดันเรือมันออกไป ได้ไหม กระแทกต่อหนึ่ง องศาได้มากครับและเรียบร้อยครับไม่รอดแจ๋ว องศาคือเต็มที่ได้แค่นี้แหละฮะ อาจจะต้องสั่งถอนกำลังก่อนว่ะเพราะว่าตอนนี้มันแออัดมากเกินไปแล้วนะกอง2ถอยมาก่อนดีกว่านะครับต่อมากองหนึ่งกองหนึ่งนี่บางส่วนรอดบางส่วนก็ไม่รอดออกมานะมันชุลมุนเกินไปใช่ไหมเลยถอนออกมายากหน่อยนะครับอันนี้หนึ่งลำ คงจะฉวยโอกาสในการชนต่อได้งั้นก็อย่ารอช้านะเพื่อนธนูครับรอพวกนายอยู่แล้ว เอามันเลย เล่นแก๊งดอกก่อนครับ กองหนึ่งอันนี้3ลำไม่ยอมหันหน้า <laughs> ทำไมอ่ะรู้สึกเขินอายเหรอ <laughs> เลยไม่ยอมหันมา จังหวะสวยมากอย่าให้มันปาหอกทันนะ แต่เพียงแค่ทีเดียวครับแรงไม่พอนะเอาข้างหลังมันปาหอกใส่กันเอง <laughs> สมหน้า ดีครับดี ถอยไปก่อน ส่วนจุดนี้ หอกหอกหอก2-1การันตีเรือแตกแน่นอน เกาะข้างด้วย ได้อยู่แจ๋ว โดดหนีไปซะ ไอ้พวกเสื้อเขียวเอ้ย เอาละต่อมาครับรอคำสั่งก่อนนะสหายถอยเรือกลับมาอีกหนึ่งลำเราว่างงานอยู่นะครับนี่คือโอกาสดีในการชนหลังหอกเอาเลย ล่าฆ่ามัน นี่ได้ไหมอะ ทีเดียว เหมือนจะบาดเจ็บสาหัสมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับส่งผลให้กาสีเนี่ยโดดหนีเช่นกันนะ <laughs> สะใจเว้ยสะใจเว้ยภาพรวมคือพี่แกพยายามหาทางออกอยู่นะครับแต่ก็เจอเราไล่ต้อนไง หายากหน่อยนะงานนี้เอาละครับกองสองกลับมาขบวนเลยอีกหนึ่งครั้งแล้ว ธนูชนมันได้เลยไป แนวซ้าย <laughs> ลำขวาเราเอาไม่ลงครับแต่ลำซ้ายนี่เอาลงได้ว่ะ ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วก็นะเราจะกระโดดขึ้นเรือมันดีหรือไม่ทหาร ขึ้นเรือ โอเคครับอีกสองลำ วนไปสู้ทางฝั่งขวาได้เลย อีกสองลำทางฝั่งนี้ตรงกลางครับโอกาสหมดในการทะลวงเข้าไปเข้าเลยฮะ ไอ้เสาชิป มีสองลำว่างงานอยู่ go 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 เอาเดี๋ยวนะ เรือศัตรูครับมัน กระนาบข้างเราแล้วก็กระโดด รับการ invading ด้วย ศัตรูขึ้นบอร์ดแล้ว <laughs> มันคิดก่อนเราอีกนะครับน่าเสียดาย มีเสียงฮู้ฮู้คือเสียงแล้ววะนะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะโอเคงั้นก็ตอนนี้ เรือยังว่างหาโอกาสในการชนเรือฝั่งมันเลยครับผม มันโอ้โหมันขึ้นเรือเราแบบรัวๆเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้อะไรวะเนี่ย เข้ากระแทกเจอตำแหน่งของแม่ทัพมันแล้ว เร่งฝีพายเข้า กระแทกแล้วนะครับแล้วก็ ไม่รีรอที่จะจมเรือได้ แม่ทัพแตกกระสานสร้างเซนฮะเป็นอาหารฉลามไปซะแล้วนี่ดีใจฮะชูหอกใหญ่เลย คือสงครามเรือนี่ต้องคอยดูจากมุมสูงบ่อยๆหน่อยนะครับถ้าเราดูมุมแคบเนี่ยเราจะ control ไม่ทันเลยคุณผู้ชม สองที <laughs> อยากเห็นการพลิกคว่ำแบบคว่ำไปเลยอ่ะน่าจะมีนะแต่นี่ก็ไม่มี โดดหนีครับ มีสองทางให้โดดคือโดดขึ้นเรือกับโดดลงน้ำ <laughs> โถ สวยงามมากเพื่อนเรายังไม่เสียเรือรบเราเลยแม้แต่ลำเดียวนะครับนี่คือเป็นอะไรที่ <laughs> สมบูรณ์แบบมากๆถ้าดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยเราก็น่าจะชนะแล้วนะครับเพราะมันธงขาวขึ้นแล้วคุณผู้ชม <laughs> Victory สวยโอ้โหประเด็นศึกได้แบบใสสะอาดมากๆนะครับ แล้วศึกนี้เนี่ยก็ตัดสินเลยว่า แคว้นคอเคียส แพ้ต่อเรานะครับผม หนีได้ไหม น่าจะไม่หนีแล้วล่ะครับมันหมดอาณาเขตการหนีแล้ว ตาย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 
Is there nothing else?
เรียบร้อยคอไคล่าสยบแด่สปาร์ตาครับ โหแม่ทัพเรานี่แรงขึ้นเลยถามว่าอัพแบบไหนดีใช่ไหมล่ะผมขออัพเป็นการเดินไกลดีกว่านะครับ <laughs> เค คือ ภูมิใจในทหารผมมากเลยว่าฝีมือนี่จะกาดกันอะไรขนาดนี้วะเนี่ยนี่เดินทัพต่อครับ งั้นก็ turn นี้ก็น่าจะไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะเราก็คงจะต้องกด enter เลยก็แล้วกันนะฮะ ว้าวไป
The gods weep when men battle fruitlessly.
เอลิสต้องการให้เราไป join war กับทาง ไบเซนตินอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะปฏิเสธไปไม่เอาแล้วเพื่อน
Can you help us?
นายรบคนเดียวไปเถอะดีกว่า โอ้โหคือ ทางแม็กซิดอนเนี่ยประกาศสงครามกับตัวคอรินทอสนะครับถามว่าเราจะเข้าข้างฝ่ายไหนดี เราก็ต้องเข้าข้างพันธมิตรเราก่อนดีกว่านะครับจอยเลย แล้วมันก็ปะฮะ <laughs> อันนี้ก็จะเหมือนกับเมื่อกี้เลยครับที่เราเอาเรือเราเนี่ยชนเรือขนส่งนะฮะแล้วดูสกอร์เหลืองทับแดงเนี่ยคุณผู้ชม มันคิดอะไรอยู่ด้วยก่อนไอ้แม็กซิดอน ฮัลโหล ตายซะ
Waiting for a new course.
มาให้เราปั๊ม rank ฟรีซะได้นะครับ easy จัด
Your people are wounded by this war.
ขออย่า ศึกแล้วเพื่อนผมว่าผม เห็นด้วยนะ
Now is the chance to end the struggle.
ให้เงินไป 1,140 นะครับเอาไปเลย
Take
แชมเปี้ยนเราประสบการณ์ขึ้นครับพันธมิตรเล้าฉานระหว่างเอลิสแล้วก็คอรินทอส โบเอลเทียนลีกเล้าฉานกับคอรินทอสไปแล้วนะครับ อะไรเนี่ยคอรินทอสพันธมิตรเลิกล้มกันเยอะเหลือเกิน เป็นอะไรที่มันไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนเลยนะฮะการเสียพันธมิตรแบบนี้ส่วนไอ้แก๊งบาร์นี่ผมอัพประสบการณ์ให้กับแม่ทัพก่อนดีกว่าเอาเป็นต่อสู้ชิดเนี่ยแรงขึ้นแล้วก็ตัวของ skill เดินไกลขึ้นนะครับจู่โจมมาเรือมันเลย มันหนีไปครับแล้วก็ปิดอ่าวแล้วก็ได้เมืองแบบฟรีๆด้วยการ auto สู้เพราะไม่มีใครเฝ้าแล้วคุณผู้ชมครับเฮ้ย อะไรวะ เนี่ย
It is an honor to serve.
มันแกว่งเท้าหาเสี้ยนเองนะครับแต่นี่เห็นเลยแล้วผลคือมันพ่ายแพ้ต่อเราซะงั้นน่ะโอ้โห ก็ดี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 แล้วกัน <laughs> อะไรครับงั้นที่นี่ก็เป็นเรือขั้นต่อไปเลยดีกว่านะ เอาจริงที่ลาเมียตอนนี้ผมว่าเราพักแผนการในการจู่โจมเทสเลียนออกไปก่อนดีกว่านะครับน่าจะไม่ไหวในการเปิดศึก2ทาง รับมือแค่ทางเดียวก็น่าจะเหนื่อยแล้วนะครับอีกอย่างตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจเราเองก็ไม่ได้มีดีเหมือนแต่ก่อนเนี่ยเพราะคือผมมีเงินในการจ่ายทหารเพียงแค่304ต่อ turn แล้วนะครับแย่มากๆเลยจริงๆกองทัพใหม่ที่เพิ่งสร้างเนี่ยอาจจะต้อง cancel นะเหลือเพียงแค่1 turn พอแล้วนะครับ ไม่ไหวจ้างเพิ่มกว่านี้นี่เงินหมดแน่นอนฮะโอเคต่อไปครับเราก็ต้องเดินพวกนักการทูตต่อนะนี่คือสิ่งหลงเหลือ เราขึ้นเหนือก่อนครับไปเช็คดูไป uprising ของกบฏหน่อยครับ let's go เอาละ turn นี้ก็น่าจะหมดแล้วนะฮะสิ่งต้องทำเราก็น่าจะ end turn เลย เอาละ
What do you wish of
ท่านขุนนางเอ้ยผมมีแผนการใหม่ปลุกกบฏดีกว่าครับมา sabotage uprising เลยความพอใจเป็นอย่างไรบ้างเดาว่าคงจะมีน้อยอยู่-12นะครับโอกาสเกิดกบฏเนี่ยมีสูงมากๆเลยอันนี้ที่นี่ต่อมาเดี๋ยวเรือยังไงซะไปรับหน่อยได้หรือเปล่าแต่ไม่สิเราสามารถเดินผ่านมาเองได้ จังหวัดไหนมีอะไรบ้างล่ะครับมีที่แอนติโกเนียด้วยงั้นเราก็ไปเลยครับแอนติโกเนียเดินทางไกลหน่อยครับ long march เลย มีใครไหมเหมือนจะไม่ได้มีใครขัดขวางนะครับก็เป็นข่าวดีต่อ <laughs> ทีนี้ต่อมาเนี่ยนะครับเป็นทัพสำรองเอาไว้เผื่อการกบฏนะมี skill ในการเพิ่มความสุขประชาชนด้วยก็ดีครับอีกประมาณ3 turn ถึงสมบูรณ์แบบได้ส่วนจุดนี้เหรอจริงๆก็ <laughs> มันก็ขัดใจในการไม่บุกนะครับแต่ก็ต้องยุติไปก่อนนะที่บ้านเป็นไงบ้างอะที่บ้าน upkeep เพิ่มเลยนะครับเป็น 1,000 จาก 304 ก็
At your command.
เฝ้าไว้ถามเฝ้าไหนไปเฝ้าที่ตรงกลางดีกว่านะครับเดินยาวมาเลย
You will march till your feet.
let's go ทัพเรือเดี๋ยวจริงหลังจากการ สู้เสร็จเนี่ยอาจต้องไปต่อเรือเพิ่มนะ ต่อที่นี่ก็2 turn นะครับ รอไปก่อนกบฏจะเกิดในเวลาอันสั้นนี้ถ้าดูแลไม่ดีโอเคครับงั้นก็ end turn เลยก็แล้วกัน อันนี้ขอไม่คุกคามกันแล้วกันไม่ฝันไปเถอะ
Magnificence and greatness.
ข้ามาแล้วข้าจะเอาเจ้าแน่ แม็กซิดอนนะ ครับจูโจมเดี๋ยวกดผิด
At your command. You there, get to work.
กดตั้งฐานเฉยเลย เข้าเลยฮะ
That path is blocked.
ไม่มีใครเฝ้าครับงานนี้ลาบคาบใสสะอาดเกลี้ยงเก่าตายหมดหมู่บ้านจนได้ประสบการณ์เราอัพเลยฮะเพราะว่าทางฝั่งซ้ายมีคนแอบซุ่มเนียนอันนี้มาทำสืบราชการลับหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> skill ต่อมานะครับอัพเป็นเดินไกลดีกว่านะอันนี้ก็กลับไปที่บ้านนะครับนักการทูตเรา กบฏ
Weak men.
จากอุ้ย
My mission was a resounding success.
-18 เป็น -39 คือ กบฏเกิดแน่ turn ต่อไปนี่เกิด 100% เลยครับ อย่างน้อยเนี่ยก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วใน1จังหวัดนะฮะโอเค เดินทัพต่อครับ turn นี้ก็น่าจะหมดแค่เพียงแค่นี้นะรอแค่เข้าเมืองท่าก็น่าจะพอแล้วแหละครับ end turn รอไปก่อนดีกว่าโอ้ย spy ตีกัน กบฏเกิดที่แอนติโกเนีย เพราะว่ามันจะเกิดอยู่แล้วแหละครับเรามาแค่จุดไฟขึ้นกว่าเดิมไม่เฉยงั้นก็จู่โจมเลยครับพึ่งงอกด้วยพึ่งงอกตายซะเป็นแก๊งอีพิลัสนะครับงอกขึ้นมาเอาแผ่นดินคืน โอ้ประสบการณ์ up อีกหนึ่งครั้งผู้ชมแจ๋วเลยขอเป็นสายเพิ่มความสุขของพื้นที่ก็แล้วกันครับแล้วก็ปกป้องพื้นที่นี้เอาไว้ความสุขคือบวก6แล้ว กบฏว่าไงอ่ะ โอ้โหกบฏเหมือนจะเกิดไม่ทันกินนะครับเนื่องจากว่ากองทัพของเทสเลียนเนี่ยมาปกป้องไว้ทันนะ เกือบจะได้อยู่แล้วจะลองปลุกใหม่ สดมใหม่ขึ้นมาประสบการณ์ขึ้นรัวๆเลยครับ เหมือนจะยังไม่ได้นะเพราะว่ามันเพิ่งเหมือนจะมี protect อยู่จากการที่กบฏเกิดนะคุณผู้ชม อันนี้ก็ up skill ไปครับ โอเค ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็แค่มาประชิดเฉยๆ เดี๋ยวกลับไปที่บ้านก่อนนะครับเพื่อเช็คดูว่ามีการตีท้ายครัวอะไรหรือเปล่านะฮะไม่มีกบฏไม่เกิดครับสถานะพอใจหมดเลยเสถียรภาพคือเต็ม 100% นะครับผมงั้นก็มาที่ตัวท่าเรือซึ่งอัปเกรดเสร็จแล้วงั้นก็สร้างกองเรือเพิ่มครับนี่เลยคุณผู้ชมมันคือส่วนหนึ่งของภารกิจด้วยนะครับอย่างน้อยเขาบอกว่าสร้าง40ลำก็จัดไปตามนั้นฮะโอเค end turn เลยก็แล้วกันครับ เวลาผ่านมาชั่วขณะนะครับผมว่าผมมีแผนการร้ายแล้วคุณผู้ชมครับนั่นคือผมจะจู่โจมใส่เทสซาเลียนไว้เพื่อขยายแผนที่เพิ่มเพราะว่าตอนนี้ที่ใช้อยู่คือการปลุกปั่นกบฏเนี่ยมันน่าจะยากไปหน่อยมันเอาทหารมาเฝ้าบ่อยเกินไปนะครับฉะนั้นก็อย่ารอช้าดีกว่าประกาศสงคราม declare war ต้องการเพื่อนช่วยไหมไม่ครับเราคนเดียวก็เหลือเฟือแล้ว มาเลยนี่หมู่บ้านแรก <laughs> สังเวยซะ อีกอย่างหมู่บ้านโดโดนาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดที่อิพิรัตครอบครองอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ได้มา1จังหวัดใหม่เต็มๆเลยครับตอนนี้ออกกฎปกป้องจังหวัดก่อนครับนั่นคืออะไรดีผมขอเป็น ความสุขประชาชนเพิ่มเติมขึ้นมาดีกว่านะครับที่เหยียดปกครองเราจะไปทางขวาต่อเพราะทางขวาเนี่ยมีเมืองหลวงของเทสเลียนอยู่ครับ <laughs> คือใช้ทัพหลักที่มีชื่อว่า Might of Heracles เนี่ยเป็นการเดินแคมเปญนี้เลยคุณผู้ชมฮะส่วนทางเหนือก็ปล่อยทัพนี้ไว้ครับ
We hunger for battle.
เฝ้า ลามีเนี่ยก็ต้องยืนเฝ้าเหมือนกันนะครับเผื่อพวกเทสเลียนมันจะห้าวเป้งมาไงเดินแค่ทัพเดียวก็พอแล้วเอาละฮะในตอนนี้ก็ end turn เลยดีกว่าเหตุผลหนึ่งที่อยาก war ก็เพราะว่ามันเนี่ยก็เกลียดเราเหมือนกันนะครับมันเห็นว่าเราชอบใช้ action ใน agent บ่อยไงเลยเกลียดเราครับเราก็เลยเกลียดกว่านะประกาศสงครามใส่ซะเลย <laughs> แต่การกระทำแบบนี้เนี่ยก็ส่งผลเสียเหมือนกันนะครับนั่นคือแคว้นพันธมิตรรอบข้างอาจจะมองเราว่าเฮ้ยไอ้นี่มันก้าวร้าวจังวะมองเราเป็นคนไม่ดีเลยก็มีนะฮะ มาถึงคิวเราแล้วนะครับในคิวนี้ฤดูหนาวมาเยือนด้วยเดี๋ยวส่งขุนนางไปเช็คก่อนว่ามีศัตรูไหมถ้าไม่มีเนี่ยเราก็เดินตามครับแต่นี่คือเส้นทางหนาวฝ่าภูเขาเราอาจหนาวตายได้แต่นี่คือการสูญเสียที่รับไหวนะครับโอ้โหภาษีผมนี่ลบเป็นพันเลยคุณผู้ชมเงินไม่ไหวอ่ะ upkeep จ่ายหนักเกินไปครับต้องกลับมาเก็บภาษีหน่อยนะเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีเงินมาอัพทหารอย่างต่อเนื่องนะครับอีกอย่างตอนนี้ก็เริ่มเสียคนแล้วใช่ป่ะ ต้องจ่ายหนักขึ้นนะครับเก็บภาษีส่วนทหารตรงนี้ทรมานแค่ turn เดียวก็น่าจะพ้นความตายแล้วล่ะฮะ end turn ได้
We offer this as a sign of accord reached
เทสเลียน ขอหย่าศึกกับเราขึ้นมาซะ ได้อะโอ้โห
and new accords to come.
สู้ก่อนสู้ก่อนเอเทนมีโรคระบาดเกิดนะครับงั้นโชคร้ายต่อเอเทนไป ส่วนจุดนี้ลากยาวมาครับเราจะมาที่ไหนดีล่ะเราจะไปที่ตัวทุ่งโล่งกว้างก่อนดีกว่าครับแล้วก็ตอนนี้เราจะเอาที่กองทัพลาเมียขึ้นมาเลยไปที่เมืองฟาซาโลสนะครับ
Laying siege to the settlement!
2 turn ในการเดินทางถึงนะตรงนี้เหรอแกกล้าบวกข้าหรือเปล่าก็ทัพใหญ่ขนาดนี้เลยนะเนี่ยเสียดายครับแหมมันต้องเดินอีกแบบหนึ่งอะนะอันนี้มัน action อยู่ครับเลยเดินต่อไม่ได้แล้ว
On the move!
<laughs> end turn ครับผม ลืมขุนนางเลยเนี่ยขุนนางนี่ต้องเอาไปที่รับกองทัพมันนะครับ ทหารเจอ sabotage ด้วยเจอวางยาเบื่อหนูเข้ามานะฮะ tech up เสร็จครับ ถ้าจะให้ดี เราควรจะตามไปนะครับเดี๋ยวขอยึดเมืองก่อน หมู่บ้านนี้ไร้ซึ่งการต่อต้านก็ดีแล้วตายซะ แห้งเหี่ยวไปเลยครับเอาขุนนางเราตามดิ้นลับดีกว่าฮะ ส่วนทัพที่มันจะขึ้นไปเอาหมู่บ้านโดโดนาเราเนี่ยอาจจะต้องให้ทัพข้างบน มาป้องกันนะครับเพราะว่าจะเอาทัพหลวงไปสู้ที่เมืองใหญ่แทน3 turn 1ถึงได้นานหน่อยนะโอเคส่วนทัพหลวงเรานะครับในตอนนี้เราก็เดินทางต่อได้เลยเดี๋ยวเราจะไปยึดต่อที่เมืองฟาเรียทางฝั่งขวามือเรานะครับไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะฟาเลียว <laughs> ฟาเลียวอ่ะเอาละอันนี้ให้เรา up skill ที่บาซิดัสก่อนนะครับบาซิดัสตระกูลคู่แข่งเราใช่ไหมที่เพิ่งจะ up skill มาบัดหมาดเลยครับเอาเป็นการใส่วางแผนนะมองไกลเดินไกลครับ end turn ได้ อันนี้ขอยาศึกอีกครั้งหนึ่ง
It is a simple gift, gold, but
เดี๋ยวก่อนเพื่อน เดี๋ยวเอาไปไหนกันแน่เนี่ย นายจะไปไหนกันแน่ แอนติโกเนียมีไฟเกิดขึ้นเหรอเราสามารถซ่อมแซมได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ที่นี่ เข้าไหนเนี่ย อันนี้ก็ดูออกยากมากครับแต่เราเฝ้าเมืองก่อนดีกว่า เฝ้าเมืองก็จะแข็งแกร่งขึ้นยังไงล่ะอันนี้เงิน upkeep มีบวกนะครับจากตอนแรกติดลบอันนี้เป็น 1,188 แล้วฮะ ทัพหลวงเราครับจู่โจม2 turn ถึงจะสามารถจู่โจมได้งั้นอีก1ทัพไปเลยดีกว่า เข้าแทนหน่อยครับเข้าเลย เรียบร้อย ก็เหลือเพียงแค่1เมืองเท่านั้นครับในขณะนี้นะฮะ แป๊บเดียวครับสงครามเทสเลียนจะจบแล้ว เนี่ยทัพใหญ่มันอยู่ตรงเนี้ยเราก็ต้องหาทางปราบให้ได้นะ ขอหย่าศึกกับทางแม็กซิดอนก่อนดีกว่าครับ ผมหย่าศึกเลยนะ
Welcome. The day is all.
ตกลงครับโอ้โหโดยไร้ ซึ่งเงื่อนไขด้วยจริงๆน่าจะของเงินเพิ่มมะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับ
I accept.
<laughs> กดไปแล้วอันนี้ skill เรา up ใช่ไหมล่ะงั้นก็ต้อง up ความสามารถของตัวแม่ทัพก่อนนะครับเอาเป็นตีแรงขึ้นของทหาร hoplite แล้วกันนะฮะผมไม่ถึง hoplites นะอันนี้ก็เดินไกลครับมองเห็นไกลด้วย ครบยัง end turn ได้ เอเทน ต้องการจะสงบศึก
Your people are wounded by this war.
กับเราเหรอโอ้ได้นะเพื่อน
Now is the chance to end the struggle.
ต้องจ่ายตังค์เขาด้วยนะครับ ผมก็จ่ายตังค์ไปดีกว่า
Take it.
การันตีว่าทางใต้จะไม่มีภัยคุกคามแล้วนะครับ <laughs> ไอ้มันได้อย่างนี้สิวะ โอ้ โหไอ
My people do not like luxury,
ประเทศนี้นี่ขอเป็นมิตรกับเรารัวๆเลยคุณผู้ชมครับไม่ยอมแพ้
but
โดโดน่าเจอปิดล้อมนี่เราสามารถตลบหลังมันได้เนี่ยเอาจริงป่ะน่าจะไม่ยากจนเกินไปด้วยนะครับแต่เดี๋ยวขอปิดล้อมเมืองหลวงมันก่อนละกันเอาเป็นทัพหลวงปิดล้อมฮะ2 turn ถึงเดินถึง ไกลหน่อยไกลหน่อยเอเย่นของแม็กซิดอนมาใช่ป่ะผมจะปราบปรามมันก่อนดีวะ recruit มันเลยฮะ เข้าไหมภารกิจ fail ไม่สามารถจ้างมาเป็นฝ่ายเราได้โอ้น่าเสียดายมากมันจะมาฆ่าเราเนี่ย ที่นี่เจอปิดล้อมเหรอ จู่โจมต้องเดิน2 turn 1 turn ไม่ถึงครับ ล่าเลย ฆ่ามัน นี่ไงเรียบร้อยครับหมู่บ้านเสร็จเขาจนได้นะ โอ้โหมันแทงเข้าศีรษะฮะหมวกสำริดก็เอาไม่อยู่แล้วตายเลย <laughs> มาถึง turn เราครับกำลังครุกกุ่นเลยตอนนี้นะกำลังเข้าได้ก็เข็มเลยครับผมก็จะปิดล้อมมันต่อเลยคุณผู้ชมเอาเด้ปิดล้อมมาปิดล้อมกลับนะครับแล้วก็ต่อมาที่บริเวณขุนนางเราขุนนางนี่เดี๋ยวเดินขึ้นเหนือก่อนดีกว่านะไปหาภารกิจใหม่ๆทำแล้วก็ลาลิซ่าให้ทัพเล็กลองปิดล้อมก่อนซิไหวหรือเปล่า <laughs> คุณผู้ชมดูในทหารกริสันของมันเนี่ยมีเพียงแค่นิดเดียวเองอะ มันไม่มีใครเฝ้าอยู่แล้วนะครับฉะนั้นก็ผมจะ เอาไปเก็บประสบการณ์สักนิดนึงก่อนดีกว่านะครับ2กองเลยลุม โอเค คือ 2,400 นี่คือทัพหลัก แล้วก็ reinforcement อีก 1,890 นะครับ สู้กับ 660 อ่ะ บ้าแล้ว เอาง่ายเกินไปครับ นึกว่าจะมีอะไรที่มันท้าทายกว่านี้นะ เราก็เคลมเป็นของตัวเองไปเลยครับ ส่วนทัพของทัพหลวงเนี่ยไมค์ออเพลคิดนะ เราเดินทัพก่อนครับ ผมจะไปช่วย โดโดน่าเพื่อเป็นการเก็บเลเวล และใน turn นี้นะครับเราก็จะลุมสกรรมปู้ย่ำปู้ยีมันครับ นี่เลย โดโดน่าทัพหลักเรามาถึงแล้ว ระยะพอในการเรียก reinforcement ด้วยครับ เท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้โห ดู พลังเรานี่มัน overpower แบบสุดๆเลยแหละครับผม ตอนแรกก็จะสู้เองนะ แต่พอเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็น่าจะเสียเวลาฟรีนะ งั้นแล้วก็กด auto ดีกว่า ไม่ค่อยมีสมน้ำสมเนื้อเลยอ่ะ และแล้วครับเทสซาเลียนก็เจอเราพเด็จศึกนะฮะ ก็จะเหลือแค่เพียงพวกตกหล่นป่าปลายคือทัพนี้ ถ้าทัพนี้หมดเนี่ยก็จะเป็นการถวายดาบแล้วนะครับ ก็คือสมบูรณ์แบบมันเอง แต่ตอนนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ครบถ้วนกระบวนความแล้วแหละครับผมเอาล่ะคุณผู้ชมครับนี่คือแผนที่มวลรวมทางฝั่งซ้ายมือบนนะครับ เรานี่ครอบครองไปกว่าประมาณ 60% ได้แล้วมั้งเนี่ยใช่ปะสปาร์ตาผู้ยิ่งใหญ่ครับตามที่บอกไป งั้นก็เป็นประมาณนี้ก่อนคุณผู้ชมครับในสงครามสปาร์ตาแห่งนี้นะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างครับในสงครามวันนี้ชอบในการต่อสู้ของเราหรือเปล่านะครับก็ได้ชอบเนี่ยยังไงฝากกดไลค์ Subscribe เนี่ยก็จะขอบคุณอย่างสูงมากๆนะครับแต่ตอนต่อไปเนี่ยสงครามกับทางเหนือยังไม่จบหรอกนะครับยังมีแม็กซิดอนอยู่ฮะเราจะไปเคลมมันให้หมดเลยครับผมเอาเลยฮะวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่สงครามครั้งต่อไปนะครับ